สวัสดีผู้ชมแล้วก็ FC ครับผม ยังอยู่กับเจ้า masseyferguson 4708 ครับ ตัวแรงประจำช่องของเรานะครับผม พามาชมขุมพลัง 4,400 ซีซีครับ อ้าวกอสายไฟเลยพี่น้อง 4,400 ซีซีเทอร์โบนะครับ Direct Injection 85 แรงม้า แรงบิดนี่ 342 นิวตันเมตรที่รอบ 1,500 รอบนะครับ เป็นการ แต่งคันหน้านะครับพี่น้อง มาเอาคันแท้นะผมมาปั่น อยู่คันแดนนะครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ย แบบไม่ต้องใช้หางเปล่าเลยครับ โอ้สุดจริงครับคันนี้ แรงบิดนี่สำคัญนะครับสำหรับรถไถนะครับพี่น้อง มันจะแรงมาและพิษบ่มีนี่ครับ ไม่มีประโยชน์นะครับผม นี่ แรงบิดไม่รอบต่ำก็เป็นแนวนี้นะครับ เป็นรถทำงานโดยใส่ทอกนะครับพี่น้อง รอบอาจจะบ่สูงนะครับ ใส่แห้งบิดนะครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ย เฮ็ดงานโดยใส่ทอกนะครับผม แรงม้านี่อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่า พลังแรงบิดนี่เหลือๆครับ ไม่ต้องเค้นรอบมากครับ รอบประมาณ 1,500 1,600 ครับในการทำงานครับ เครื่องอาจจะใหญ่นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ เพราะว่าใช้รอบแค่ 1,500 1,600 นะครับ โอ้โหเจอรากไม้ครับพี่น้อง โอ้โหขาดเลย รากต้นสะแบงครับ เนี่ยครับ เรื่องแรงบิดนี่เหลือๆครับ342 นิวตันเมตร กับ85แรงม้า โอ้โห ชึบ masseyferguson 4708 ตัวแท้ตัวเต็มครับ มีการ remap โดยพลังจูนมั่วครับ เฮ็ดเอาเองนะพี่น้อง เอา ชึบ โอ้แน่นอน จะว่าออกครับต้นใหม่ จงไว้คือเก่าครับ มันอยู่ในรุ่น Global Series นะครับผม เครื่องยนต์ Echo Power เอา ชึบ เดินหน้าถอยหลังนี่เร็วกว่าเกียร์ออโต้ครับพี่น้อง นะครับ ต้องอยู่กับฝีมือคนขับนำนะครับพี่น้องว่าเขาจะ ต่ออาวุธซ้ำใดนะครับผม บายดูจับดูกับคล่องนะครับจับประเทศกระถือนะครับผม โอ้สุดๆครับ ปึ๊บโอ้โห เอาแกไม่อยู่จริงๆครับ คันนาแค่นี้ แกบอก ปึ๊บโอ้โห น่าจะเป็นเกียร์3ครับ โอ้มาแท้ใส่เกียร์3เลยพี่น้อง ใส่เกียร์3ให้ในการมากกันแท้นะครับผม จึ๊บโอ้ย เอา ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้า masseyferguson 4708 Pro Max นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ